คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ โดยพระเทพปริยัติ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ประธานฝ่ายสงฆ์ นาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนนท์ ประธานคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และองค์กรเครือข่ายชาวพุทธ ขอเชิญชาวไทยเข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทจำนวน 69 รูป โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น กับโครงการบรรพชาและอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติ ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 10 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2564 ณ วัดเจ็ดยอด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกำหนดการดังนี้ วันที่ 14 ธันวาคม 2563 พิธีขอขมาลาบวชและปลงผม วันที่ 15 ธันวาคม เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที พิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ เวลา 8 นาฬิกา แห่ลูกแก้วแบบล้านนา ขบวนช่างฟ้อน ขบวนหมากสุม หมากแปง อันเป็นเครื่องสักการะของล้านนา ผสมผสานให้ลงตัวกับความสำคัญทางพระพุทธศาสนา และพิธีบรรพชาอุปสมบทในวันที่ 16 ธันวาคม ณ วัดเจ็ดยอด วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร วัดศรีโสดา และวัดร่ำเปิง ตโปทาราม สถานที่ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ณ วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ โดยปิดรับสมัครบรรพชาอุปสมบทในวันที่ 10 ธันวาคมนี้ สมัครบรรพชาและอุปสมบทได้ที่วัดเจ็ดยอด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สมัครได้ทางออนไลน์ เฟซบุ๊ก สมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยแห่งชาติ หรือสอบถามโทร 096 956 1469 085 672 9629